ช่วงที่1แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะได้มาฟังกันว่า นอกจากมีนโยบายแล้วก็มาตรการต่างๆ ที่จะทำให้โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงสารเสพติดแล้วเนี่ย ทางท่านผอ.สพป.นครนายกค่ะเขาก็ยังมีโครงการแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่เรียกว่าสนับสนุนให้เด็กๆเยาวชนในพื้นที่เนี่ยค่ะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงในการที่เขาจะไปซ่องสุมแล้วก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดต่างๆนะคะ แล้วโครงการกิจกรรมต่างๆ นั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็มีโรงเรียนไหนที่เริ่มไปดำเนินการ แล้วก็ได้เห็นผลลัพธ์เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับแต่วันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับโครงการดีๆของท่านผอ.สพป.นครนายกนะครับว่าท่านมีโครงการดีๆอย่างไรที่ทำให้น้องๆเด็กและเยาวชนที่อยู่ในจังหวัดนครนายกนั้นใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดครับและแน่นอนครับ เราก็ยังอยู่กับท่านผอ.สพป.นครนายกสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
และทางซ้ายมือผมนะครับผอ.อนัทครับก็ยังอยู่กับเราสวัสดีครับผอ.ครับผมทราบมาว่าผอ.มีโครงการดีๆเลยที่มอบให้กับน้องๆเด็กและเยาวชนที่อยู่ในจังหวัดนครนายกด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกได้มีโครงการดีๆนโยบายดีๆก็คือนโยบายทำดีทำได้ทำทันทีเพื่อให้ลูกๆนักเรียนได้ฉลาดรู้ฉลาดคิดแล้วก็ฉลาดทำก็คือ1โรงเรียน1อาชีพ โครงการ1โรงเรียน1อาชีพเนี่ยจะส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับโดย การขับเคลื่อนเราจะขับเคลื่อนอย่างนี้โดยให้ผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ย ดำเนินการจัดกิจกรรม1ห้องเรียน1อาชีพก่อนเมื่อแต่ละห้องเรียนมีอาชีพแล้วก็นำแต่ละห้องเรียนไปแข่งกันเพื่อจะหา อาชีพที่ดีๆของเรียนมาเป็น1โรงเรียน1อาชีพนะครับตรงนี้จะส่งเสริมให้นักเรียนได้ ออกแบบวางแผนในกระบวนการทำงานของแต่ละ ห้องเรียนว่าเขามีอาชีพอะไรที่เป็น อาชีพที่มีอยู่ในท้องถิ่นหรือเป็นอาชีพที่เขาสนใจ ในยุคข้างหน้าว่าอาชีพใดจะเป็นอาชีพที่ฮอตที่ฮิตในการที่เขาจะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตจึงมีโครงการ1โรงเรียน1อาชีพครับ
โอ้โหก็เรียกได้ว่า น้องๆที่จบการศึกษาไปในแต่ละโรงเรียนเขาจะต้องมีหนึ่งอาชีพอะ
ใช่ครับใช่ต้องมีอาชีพติดตัวเขาหนึ่งอย่างหนึ่งอาชีพครับ
ที่อยู่กับเขา ครับ ทีนี้ อันนี้เป็นนโยบายของท่านแล้วของทางโรงเรียนได้ทำทันทีเลยไหมครับในเรื่องนี้
ทำทันทีครับ ครับก็สำหรับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวนะครับก็จากนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกนะครับก็ ไปประจวบเหมาะพอดีกับทางสำนักกระทรวงศึกษาธิการครับร่วมกับ สำนักติดตามและประเมินผลของสพฐครับที่มีนโยบายให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศทั้งหมด 111 โรง ทำงานเกี่ยวกับอาชีพนะครับคือ1โรงเรียน1อาชีพซึ่งในส่วนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวเนี่ยก็ดำเนินการตามนโยบายคือแต่ละห้องเรียนจะ มีอาชีพ ใน1ห้องเรียนนะครับอย่างของไทยรัฐวิทยา 73 เนี่ยมี8ห้องเรียนก็จะมีงานอาชีพอยู่ทุกห้องนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ส่งเสริมก็คือเป็นตัวอาชีพหลัก คู่ขนานกับของห้องเรียนนะครับตัวแรกที่รายห้องเนี่ยก็เราก็สำรวจว่าในโรงเรียนเราเนี่ยมี อาชีพอะไรที่น่าสนใจคือพร้อมที่จะดำเนินการซึ่งกิจกรรมที่เราดำเนินการในส่วนของโรงเรียนเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเห็ดเพราะนั้นพอโรงเรียนมีเห็ดแล้วซึ่งโรงเรียนดำเนินการมาอย่างเห็นผลได้ชัดเนี่ยในหลายๆปีเพราะนั้นเราก็เอาเห็ดตัวนี้มาเป็นอาชีพในแต่ละห้องเรียนคือการ เรียกว่าแปรรูปนะครับในแต่ละห้องแล้วก็ขายเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนซึ่งอันนี้ก็ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ตัว ดอกเห็ดสดที่เริ่มที่ตั้งแต่อนุบาลแล้วก็ไล่มาที่ป.1 เป็นการแปรรูปป.2 จนถึงป.6 นะครับแล้วไอ้ตัวที่2เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรในโรงเรียนครับด้วยความโชคดีว่าโรงเรียนเรามีต้นลางจืด อยู่ในรั้วโรงเรียนซึ่ง ขึ้นเองโดยธรรมชาติแล้วบังเอิญว่าเด็กๆเนี่ยเขาไปเห็นเขาก็เลยมาถามคุณครูว่าไอ้ต้นนี้มันคือต้นอะไรเขาเห็นมันอยู่มันเยอะมาก ก็เลยไปสำรวจกันมันก็คือต้นลางจืดแบบเถาอันนี้คุณครูก็คิดว่าเอ๊ะลางจืดเนี่ยมันมาทำอะไรได้ก็เลยเอามาทำเป็นโครงงานอาชีพตัวหลักอีกหนึ่งตัวของโรงเรียนก็คือเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์5ผลิตภัณฑ์ นะครับเป็นครีมทาผิวนะครับเป็นยาหม่องสูตรเย็นสูตรร้อนนะครับแล้วก็สเปรย์นะครับแล้วก็ ตัวครีมแก้แพ้นะครับทำ5ผลิตภัณฑ์ซึ่งไอ้ตัว5ผลิตภัณฑ์นี้โรงเรียนก็ไปศึกษาหาความรู้จากโรงพยาบาลทางด้านสมุนไพรก็คือที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับที่จังหวัดปราจีนแล้วเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนหลังจากเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรามีการวางขายในระบบของ e-market ตลาดออนไลน์นะครับทั้ง5ผลิตภัณฑ์ซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ตอนนี้ยอดขายเราได้เยอะพอสมควรครับในระบบของตลาดออนไลน์มีคนสั่งเข้ามาแล้วเราก็มีการจัดส่งส่วนที่2ก็คือการซื้อจาก ที่เข้ามาดูโรงเรียนนะครับมาศึกษาดูงานก็จะซื้อเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการทดลองใช้แล้วนะครับในตัวบุคลากรในตัวเด็กที่มีอาการแพ้เพราะว่าตัวรางจืดเนี่ยมันสามารถแก้แพ้ได้เกือบทุกอย่างนะครับซึ่งตัวผมเองผมก็ทดลองใช้ตัวผู้ปกครองก็ทดลองใช้แล้วเราคิดว่าเรามันเห็นผลเพราะนั้นพอมันเห็นผลปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำเป็นตัว อาชีพได้แล้วในอนาคตตอนนี้เราวางแผนไว้แล้วครับว่าเราจะเอาผลิตภัณฑ์เราทั้งหมด ไปที่มสวกับ โรงพยาบาลอภัยภูเบศรเพื่อไปทำเขาเรียกเข้าห้องแลบนะครับเพื่อให้คุณภาพของสินค้าตัวนี้มันดูมีคุณภาพมากขึ้นครับอันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนดำเนินการครับ
โอ้โหท่านผอครับ น่าชื่นใจไหมครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับ
ทำดีทำได้ทำทันทีและแถมที่สำคัญ
ทำดีได้ทำทันทีครับ
ใช้ดิจิตอลออนไลน์มาประยุกต์ใช้ e-market ด้วย
ยอดเยี่ยมเลยครับเพราะสอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีก็คือ Learn to Earn ซึ่งทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ลูกๆนักเรียนนอกจากเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับพวก ICT ในโลกดิจิทัล
ครับ
ส่งเสริมให้นักเรียน ได้เป็นผู้ที่ฉลาดในการเรียนรู้ทันกับยุคสมัยครับท่านครับ
ครับและนี่ก็คือโครงการ1โรงเรียน1อาชีพแล้วท่านผอ.มีโครงการ
หนึ่งโรงเรียนอาชีพครับ ของเราโครงการที่ส่งเสริมให้เด็กเกี่ยวกับพวกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือ ห้องเรียนจริยธรรม
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ขณะนี้เรากำลังจะขับเคลื่อนเพราะเด็กยุคใหม่เนี่ย จริยธรรมคุณธรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะหาย เราก็ได้มีการขับเคลื่อนโดยจังหวัดนครนายกของเรานั้นเราใช้โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนแกนนำก็คือโรงเรียนที่ขึ้นต้นด้วยวัดมีทั้งหมดประมาณ89โรงเรียนจาก131โรง เราก็ ทางสพป.นครนายกก็ขับเคลื่อนโดยให้มีห้องจริยธรรม1ห้องของทุกๆโรงเรียนที่ขึ้นต้นด้วยวัด
วัด
เป็นนำร่องก่อน ในห้องนั้นก็จะมีการขับเคลื่อนเกี่ยวเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและก็เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการตามพระบรมราโชบายแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บูรณาการอยู่ในห้องจริยธรรมเลยครับในแต่ละโรงเรียนครับ
แล้วตอนนี้มีโครงการอื่นไหมครับเช่นเป็นพวกกีฬามีไหมฮะ
โครงการมีครับกีฬาก็เราได้จัดเมื่อ วันที่5 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมากีฬาเฉลิมพระเกียรติซึ่งจัดอยู่ที่สนาม กีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกกีฬาดังกล่าวนั้นลูกๆนักเรียนมาทั้งจังหวัดจาก4อำเภอ อำเภอบ้านนาเขาก็จะแข่งขันเป็นจากศูนย์จากอำเภอเป็นตัวแทนมา องครักษ์ก็เช่นเดียวกันเมืองก็เช่นเดียวกันปากพลีก็เช่นเดียวกัน เมื่อเด็กๆนักเรียนได้เล่นกีฬาสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของลูกๆนักเรียนด้วยจากนั้นวันที่5 1-5 ธันวาคมที่ผ่านมาเราก็จัดแข่งที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกครับลูกๆนักเรียนก็มาแข่งขันอย่างมีความสุขครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่าการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของสพป.นครนายกนั้น น้องๆก็ได้อาชีพด้วย
ได้อาชีพด้วยครับ
แข็งแรงด้วยได้เล่นกีฬาและที่สำคัญครับมีคุณธรรมและจริยธรรมนะครับทีนี้ ผมคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ย ดูรายการแล้วเนี่ยคงอาจจะอยากได้ผลิตภัณฑ์ของน้องๆเข้าไป ทดลองใช้บ้างทีนี้อยากจะให้ฝากเลยครับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยนะครับสนใจอยากที่จะ ดูสินค้าของทางโรงเรียนเนี่ยที่ว่าน้องๆทำเนี่ยจะติดต่อโรงเรียนได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ช่องทางแรกนะครับก็คือสามารถ ดูได้จาก เพจของโรงเรียนนะครับ ซึ่งเราจะมีลงประชาสัมพันธ์ไว้นะครับ อันช่องทางที่ 2 ก็คือในตลาดออนไลน์ครับ ซึ่ง search โรงเรียนเข้าไปก็จะเจอผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนเรานะครับ ซึ่งเรามีพร้อมจำหน่ายนะครับ ทุกผลิตภัณฑ์ที่โรงเรียนมีครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ สุดท้ายเลยอยากจะให้ทางท่านผอ.เนี่ยนะครับ ฝากกับท่านผู้ชมหรือ โรงเรียนอื่นก็ได้จังหวัดไหนก็ได้ว่า กิจกรรมดีๆเนี่ยควรที่จะทำกันทุกจังหวัด
โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพในนอกจากจะส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนมีอาชีพแล้วก็ยังส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนมีทักษะชีวิต ในการปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็มี ทักษะ เกี่ยวกับการปรับตัว ก็คือทักษะชีวิตนั่นแหละทักษะ ชีวิตทักษะการดำเนินชีวิตว่าต้องดำเนินชีวิตอยู่กับเพื่อนๆยังไงในการปฏิบัติงานแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทักษะ เกี่ยวกับด้านคุณธรรมทำให้ลูกนักเรียนตระหนักรู้ทำให้ตัวเองเป็นคนดีแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขอันนี้คือสิ่งที่นครนายกของเราได้ขับเคลื่อนอย่างจริงจัง เพื่อ การใช้ เวลาว่างของตัวเองให้เป็นประโยชน์แล้วก็รักเกี่ยวกับส่งเสริมพวกรักการอ่านด้วยครับในแต่ละชั้นเรียนครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือ3โครงการหลักนะครับของสพป.นครนายกที่ทำให้น้องๆเด็กและเยาวชนไทยห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านผอ.
ขอบคุณครับ
ทั้งสองท่านเลยนะครับสวัสดีครับ ช่วงที่3 Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะบัวพาทุกท่านมายังเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกค่ะก็สืบเนื่องจากที่ผอ.สพป.นครนายกค่ะท่านได้ให้นโยบายนะคะพูดคุยกับพวกเราว่าจะช่วยสนับสนุนในเรื่องของให้เด็กๆนักเรียนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะเพื่อห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ยาเสพติดค่ะจึงเกิดเป็นโครงการ1โรงเรียน1อาชีพขึ้นนะคะแล้ววันนี้เองค่ะก็ถือว่าเป็นการยืนยันถึงการดำเนินโครงการค่ะเรียกว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งเพราะได้เกิดตลาดนัด เฉลิมพระเกียรติขึ้นค่ะก็ให้โรงเรียนต่างๆนะคะ128 โรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดนครนายกค่ะได้นำผลิตภัณฑ์ของตนเองค่ะมาโชว์ให้กับพวกเราได้เห็นค่ะแล้วก็สำหรับรายละเอียดของกิจกรรมค่ะแล้วก็ความสนุกสนานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านผอ.สพป.นครนายกนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
โอ้โห วันนี้ผมมาในงานครับท่านผอ.ครับจากโครงการ1โรงเรียน1อาชีพของท่านผอ.วันนี้เห็นแล้วท่านผอ.ภูมิใจไหมครับว่าลูกๆนักเรียนของผอ.เนี่ยเขาได้ทำกันอย่างเต็มที่เลย
มีความภาคภูมิใจมากก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดนครสพป.นครนายกของเราทุกท่านเลยและก็พี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันทำให้งานนี้มีความตระการตาเยี่ยมและก็ปรากฏต่อ สายตานักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องจังหวัดนครนายกแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงพร้อมด้วยพี่น้องทั่วประเทศว่า กิจกรรมของเราหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพนั้น ขณะนี้ผลงานสะท้อนสู่สายตาประชาชนว่าคณะครูเราแต่ละโรงเรียนนำความอลังการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพมาโดยเฉพาะนักเรียนได้ทำได้ลงมือปฏิบัติจริงทำให้เขาเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่อนข้างดีเยี่ยมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผลงานของน้องๆนักเรียนทั้ง 128 โรงเรียนในโครงการ 1 โรงเรียน 1 อาชีพของท่านผอ.สพป.นครนายกครับ
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้านายสิทธิพรผมงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ในนามผู้บริหาร สถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ทั้งผู้ที่มาชุมนุมอยู่พร้อมกันณที่นี้ และอยู่ในสถานที่ต่างๆมีความปลาบปลื้มปีติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวาระนี้
ครับท่านผู้ชมครับและสำหรับโรงเรียนแรกนะครับที่วันนี้เราภูมิใจนำเสนอนะครับคือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวครับและทางขวามือผมครับท่านผู้อำนวยการวันนี้จะมาแนะนำเลยว่า1โรงเรียน1อาชีพของไทยรัฐวิทยา 73 มีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับของโรงผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวนะครับเราก็ใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในโรงเรียนเรานะครับก็คือรางจืดครับซึ่งโรงเรียนเราเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ 5 อย่างนะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้น้องๆเป็นคนนำเสนอนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
มาจากที่หลายภาคส่วนมากเลยค่ะ
ครีมรางจืด ใช้ทำอะไรครับ
มาจากท่านในส่วนของท่านผู้บริหารสถานศึกษานะคะและก็คุณครูผู้มี
ให้ทาช่วย ผิวชุ่มชื้นครับ ให้ผิวช่วยผิวชุ่มชื้น
มาตรง
ทาให้ผิวชุ่มชื้น
นะคะฟังเก่ง
ทำมันชุ่มชื้นจริงไหม ทาลองทาดิ
จะเป็นได้ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นผู้ประสานงานนะคะในโอกาสนี้ก็จะได้ขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการในการตัดสินการแข่งขันขับร้องประสานเสียงนะคะประจำประถมศึกษาปีที่1
ทาเราเลย ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมให้ลองข้างนี้นะครับข้างนี้เขาไม่ได้ทานะครับ โอ้โหมันแข็งจังอะ
มัธยมศึกษาปีที่ 3ท่านแรกนะคะท่านวิวันสุนทร
แข็งมากเลยอะ โอ้ยนุ่มชุ่มชื่นมากเลย
ถ้าทุกท่านสนใจผลิตภัณฑ์รางจืดของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Learn to Earn ครับของสพฐครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือเว็บไซต์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวครับ
ท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่จะติดตัวน้องๆไปนั่นคือในเรื่องของการชงเครื่องดื่ม
ทำน้ำใช่ค่ะ
ใช่ครับแต่โรงเรียนวัดหนองรี
หนองลี
วันนี้มีอะไรจะนำเสนอท่านผู้ชมบ้าง
น้ำอิตาเลียนโซดาค่ะ
ชงยังไงครับอิตาเลียนโซดา
ใส่น้ำไซรัปประมาณ30 ml ค่ะ
ใส่น้ำลงไปในนี้
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นใส่โซดาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำโซดา
ได้ค่ะ
คุณครูจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ค่ะก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งในโรงเรียนนะคะที่จะช่วยส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนเพื่อที่เขาจบการศึกษาไปแล้วถ้าเขาไม่เรียนต่อในชั้นม.4 หรือว่าปวช.ก็จะไปประกอบอาชีพที่ตัวเองรักและก็ถนัดได้ค่ะ
ครับ แล้วท่านผู้ชมครับและอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับที่วันนี้ทางเราภูมิใจเสนอนะครับโรงเรียนชุมชนวัดศรีนาวาครับและทางซ้ายมือผมคุณครูครับ เห็นไข่นกกระทาเต็มเลยวันนี้คุณครูจะนำเสนออะไรครับ
ค่ะโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะขอนำเสนอเป็นเมนูไข่นกกระทาค่ะ เป็น ไข่นกกระทาพาเพลินค่ะ
ไข่นกกระทาพาเพลิน
ใช่ค่ะ
มันเพลินยังไงคุณครู
ก็คือพาเพลินตรงที่ว่าเราสามารถสนุกในขั้นตอนการทำค่ะ ตั้งแต่ ตอกไข่ใส่หลุมแล้วก็ให้เด็กๆช่วยกันแคะนะคะ แล้วก็เอามาจัดใส่กระทงค่ะ คือแคะไปขายไปกินไปก็เลยพาเพลินค่ะ
แค่ไป
แค่ไปขายไปกินไปด้วยค่ะ
ขายไป
ก็เลยพาเพลินใช่ค่ะ
กินไปด้วย มันจะเพลินจริงไหมเนี่ย
เพลินมากค่ะแล้วใส่ซอสด้วยค่ะ เป็นไงคะ
ท่านผู้ชมครับ โอ้จริงๆครับ
<laughs>
แหม คนทำอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยจริงครับท่านผู้ชมครับ ครับและอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดคีรีวันวันนี้มีอะไรมานำเสนอคะ
อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่สีทองค่ะ เราจะเลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายแล้วก็ทำเป็นอาหารกลางวันค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ค่ะ อันนี้จะเป็น บ่ออนุบาลค่ะ อันนี้จะเป็นไข่ของเขานะคะ ถ้าเขาเกิดมันก็จะตกลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น บ่อขุนค่ะ ส่วนมากเราจะกินกันไซส์นี้ค่ะ ตั้งแต่ไซส์อนุบาลจนถึงไซส์นี้จะใช้ระยะเวลา6 เดือนค่ะ
6 เดือนนี่คือเราเอาขึ้นมาทานได้
ใช่ค่ะ
แล้วสามารถนำไปขายต่อก็ได้ใช่ไหมครับที่ขายเนี่ยเขาขายเป็นยังไงเป็นโลละเท่าไหร่ครับ
ค่ะ โลละ150ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมโล150นี่ถ้าน้องๆเพราะว่าผมดูจากไข่เนี่ย ไข่นี่ก็คงน่าจะออกมาเยอะใช่ไหม
เยอะเยอะได้หลายตัว
อันนี้ก็เกินโลสิ
ใช่ถ้ามันโต
แต่เปอร์เซ็นต์การรอดก็จะมีน้อย
ประมาณ 80%
มีน้อย
80% ถือเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า150ต่อ1กิโลเนี่ยน้องๆสามารถมีรายได้เยอะมากเลยนะครับในการที่จะมาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับและวันนี้เมนูที่ทางโรงเรียนนำเสนอคือ ส้มตำหอยสี เอาละครับท่านผู้ชมครับจะอร่อยแค่ไหนมาดูคุณครูตำเลยครับ ท่านผู้ชมครับ คุณครูตำเนี่ยจะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวเราดูหน้าคนชิมครับ อ้าวชิมเลยอร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวนะ ถ้าไม่อร่อยคุณครูบอกว่าให้ยืนกลางแดดนะ ยืนกลางแดด10 นาที ดีไหมโอ้โห และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการของกรมสมเด็จพระเทพครับโรงเรียนอะไรคะ
วัดท่าชัยค่ะ
วันนี้มีอะไรจะนำเสนอท่านผู้ชมบ้าง
มีต้นกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็ผักสลัดค่ะ แล้วก็มีไก่ไข่ค่ะ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนมีสลัดโลค่ะ แล้วก็มีมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะผลิตภัณฑ์ชุมชนมีไม้กวาดค่ะ แล้วก็มีของเล่นค่ะ
และนี่คือผลิตภัณฑ์และโครงการดีๆของโรงเรียนวัดท่าชัยนะครับ ครับและอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับโรงเรียน
ชนนายกสงเคราะห์ค่ะ
ชนนายกสงเคราะห์ วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนเราค่ะก็คือผลิตภัณฑ์จากชนโรงค่ะ ชนโรงนะคะโรงเรียนของเราก็เลี้ยงชนโรงค่ะแล้วก็ปลูกดอกรักแรกพบค่ะ เราก็นำเอาดอกรักแรกพบทางด้านนู้นนะคะ เราก็นำเอา ชันนะคะมาสกัดเป็นโพรโพลิสอะค่ะแล้วก็มาทำเป็นส่วนประกอบในของใช้ค่ะแล้วก็ส่วนน้ำหวานนะคะเราก็จะนำมาเป็นส่วนประกอบในของที่ทานได้ทางด้านนี้เลยค่ะ ของทุกๆอย่างนะคะก็คือเป็นของที่ว่ามาจากชนโรงทั้งสิ้นค่ะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่โรงเรียนเราเรียนนะคะ ตั้งแต่ชั้นระดับชั้นอนุบาลนะคะจนถึงชั้นประถมศึกษาเลยค่ะ
เรียกว่า ชนลงที่เราเลี้ยงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเขา ท่านผู้ชมครับใช้ทาก็ได้นะครับที่สำคัญครับ อิ่มท้องใช้ทานก็ด้วยนะครับใช้ได้ทั้งทา
ค่ะ
ทั้งทานอ้าวตอนนี้ทาแล้วอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์คือ
ยาหม่องค่ะ
ยาหม่องนะครับ
ยาหม่องสารสกัดโพรโพลิสค่ะแล้วก็จะมีพวกน้ำมันหอมค่ะ
น้ำมันหอม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหอมจริงๆครับ ทาก็ได้ ดมก็ได้ ทานก็อิ่มและอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดดอนยอครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมคะ
สวัสดีค่ะ หนูมาจากโรงเรียนวัดดอนยอนะคะ วันนี้พวกหนูได้นำกาแฟ Cool Brew Coffee หรือว่ากาแฟแบบสกัดเย็นค่ะ ซึ่งเรานะคะได้นำกาแฟแบบสกัดเย็นมาขายที่งานวันนี้นะคะ โดยเราได้นำของขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกนะคะ นั่นก็คือมะยงชิดค่ะนำมาปรับใช้กับกาแฟนะคะ แล้วก็เมนูน้ำต่างๆค่ะ เช่น อิตาเลียนโซดานะคะ เราจะนำมะยงชิดไปทำให้เป็นน้ำเชื่อมค่ะ แล้วนำมาผสมกับโซดาค่ะ ส่วนเมนูปั่นนะคะ เราจะใช้มะยงชิดในการปั่นค่ะ เราจะมีทั้งหมดหลากหลายเมนูเลยนะคะ มะยงชิดปั่นนม มะยงชิดโยเกิร์ต มะยงชิดนมเปรี้ยว มะยงชิดปั่นแบบปกติ และมะยงชิดปั่นกับนมสดค่ะ
ท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมครับว่ามะยงชิดแค่เมนูเดียวสามารถทำได้หลายเมนูเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการของกรมสมเด็จพระเทพครับโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบ้านคลอง14ค่ะ
แล้ววันนี้ เห็นอยู่นี่ก็คือโรตีจะเสนออะไรกับท่านผู้ชม
โรตีค่ะ ค่ะก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนบ้านคลอง14โรงเรียนในโครงการพระราชดำริสืบเนื่องมาจากโรงเรียนของเรานะคะมีชาวมุสลิมอยู่เยอะมากทางโรงเรียนของเราจึงได้มีการเชิญวิทยากรนะคะมาสอนทำโรตีค่ะส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์โรตีสูตรโบราณไว้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อสร้างรายได้ระหว่างการเรียนให้กับนักเรียนค่ะในการฝึกปฏิบัตินะคะของเราก็จะมีสืบเนื่องมาจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องค่ะแล้วก็ฝึกปฏิบัติในช่วงการเรียนนะคะจะเป็นการสอนในช่วงเช้าค่ะในของทุกวันแล้วก็ โรงเรียนของเราก็เป็นต้นแบบนโยบาย ด้านฝึกทักษะอาชีพนะคะ Learn to Earn ค่ะ ก็คือหารายได้ระหว่างการเรียนค่ะ แล้วก็ในส่วนของโรตีโบราณของเรานะคะ ก็จะมีส่วนประกอบไปด้วยแป้งสาลีค่ะ แล้วก็ไข่ไก่อารมณ์ดี น้ำตาล เนย เกลือ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ
ครับ ไอ้ที่น้องเขาพูดมาเนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อยเราก็ไม่รู้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ครับตามผมมาตามผมมาตามผมมา เห็นไหมครับ อร่อยไหมฮะปกติทอดเองกินเองใช่ไหม นี่อร่อยจริงนะผู้ชมดูสิเดี๋ยวดูเขาที่หนักกิโล น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า157ทานรถ150ทานทุกวันไหมโรตีเนี่ย
ครับ
เหรอแล้วอร่อยไหมดีไหมอร่อยไหมไหนลองชิมให้ดูหน่อยสิ เฮ้ยไม่ร้อนหรอกลองชิมให้ดูหน่อย เอาบอกท่านผู้ชมสิว่าถ้าอยากทานโรตีอร่อยๆของเราต้องมาที่ไหน
ถ้าอยากทานโรตีอร่อยอร่อยต้องมาที่โรงเรียนบ้านคลอง14นะคะ เป็นสูตรที่อร่อยมาก
มีเบอร์โทรติดต่อมีอะไรไหมเผื่อเขาอยากจะสั่งออนไลน์มีไหม
เพจโรงเรียนบ้านคลอง14ค่ะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับแล้วรับประกันครับ อร่อยของแท้ครับ
ขอ
เพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป